โชว์แตกฟอง
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เนี่ยเรามีข่าวดีมาบอกคุณผู้ชมเลยนะคะ ชมรายการโชว์แตกฟองแล้ววันนี้ถ้าอยากจะรูปร่างสวยเหมือนดารา นางเอกอารมณ์ดีมานั่งกับเราแล้วนะคะ ขอต้อนรับน้องเชียร์ฑิฆัมพรค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้อง
สวัสดี
สวัสดี
เชียร์
ค่ะ สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
แต่งเดือนหน้าค่ะ
เฮ้ย
เอาใครพอมีข่าวดีมาบอกไง
ไม่ใช่
แม่
ข่าวดีเรื่องรูปร่างจะสวยเหมือนน้องเชียร์
อ๋อ โอ้ขอบคุณมากค่ะพี่ปุ้ย
วันนี้ไม่เป็นพรีเซนเตอร์นะแต่เป็นเจ้าของมาเองเลย
เป็นเจ้าของเลยใช่ไหม
ใช่
นี่
ใช่ค่ะก็
มันคืออะไรเอ่ย
เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการดูแลรูปร่างค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ค่ะ
ชื่อว่า Sye S ค่ะ ชาเม่ Sye S นะคะ ก็คือข้อโดดเด่นของมันเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องกลไกการทำงานแล้วกัน คือถ้าปกติถามพี่ปุ้ยพี่ตาก่อน เคยทานอาหารเสริมเนี่ยกินเป็นยังไงคะ
เป็นเม็ดสิ
เป็นเม็ด เป็น
เออ
ชงน้ำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เป็นเม็ดก็มีเป็นชงก็มี
ตัวนี้คือเป็นผงแต่ไม่ต้องชงน้ำค่ะ
นะ
คือสามารถกินกรอกปากอย่างนี้ได้เลย
มาแกะแล้วก็เทเลยอย่างนี้เหรอใส่
ใช่พี่ตั๊ก
กินแบบขนม
กินได้ทั้งซองเลยนะพี่ตั๊กกินเลยไม่ต้องแกะใช่นั่นแหละ
เหรอ บ้าเหรอ <laughs> ต้องแกะสิ
ใช่ก็แกะซองกินกรอกปากได้เลย
แล้วก็เทกรอกปากได้เลย
ใช่ค่ะ ก็จะละลายเหมือนกินขนมตอนเด็กๆกรุบกริบอันนี้จะเป็นรสนมสตรอเบอรี่ทานง่ายอร่อยค่ะ
กรุบกริบกรุบกริบ
โอ้เหรอโอ้โหดีแฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วมันช่วยอะไรเกี่ยวกับทำให้ไซส์ S เนี่ยไซส์ S
อันนี้ตรงตัวมาก
ไซส์ผู้หญิงเลยนะไซส์
ถูกต้องบอกว่าเชียร์นี่คือแบบอันนี้ส่วนตัวนะคะ
S
เพราะว่าคือเราเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์แล้วก็ต้องทดสอบ
ค่ะ
test อะไรต่างๆ คือเชียร์ปกติใส่เสื้อผ้าพี่ เล็กสุดคือไซส์ M นะ แต่ว่าพอแบบช่วงที่แบบมา test ตัวนี้ออกตัวนี้แล้วคือแบบได้ทานจริงๆเนี่ยค่ะ ผ่านกับตัวเองมาตอนนี้เป็นไซส์ S แล้วนะ
เหรอเชียร์ผอมลงใช่ไหมตั๊กเจอเชียร์บ่อยผอมลงไหม
เฮ้ยดีใจมาก ค่ะเนี่ยค่ะ
โอ้โห
แต่ว่า
ผอมมากตอนนี้เชียร์ผอมมาก
อะไร นี่ตอนนี้ก็ไซส์ S ดีใจมากไม่เคยใส่ไซส์
โอ้ โอ้
S ได้เลย
เออเออ
อ่ะงั้นพี่ถามชิ้นหนึ่งตัวเนี่ยของเชียร์เนี่ยมันแตกต่างจากผลิตภัณฑ์ตัวอื่นเขายังไงจุดเด่นคือ
ค่ะก็ ค่ะ ค่ะ อ่ะ นี่เลยก็เมื่อกี้ยังเล่าไม่จบพอดีนอกเรื่องไปเองนะคะ ก็คือกลไกการทำงานของมันเนี่ยเป็นผง
อ่า อืม
ข้อดีก็คือมันสามารถดูดซึมไปใช้ได้เลย
เหรอ
ค่ะ ก็ถ้าอย่างที่บอกเมื่อกี้เนี่ยดูโหในรูปตัวใหญ่น่าเกลียดมาก
ใครอ่ะ
เชียร์ไงพี่
อุ้ยจริงเหรอ
เหรอ จริง ก็นี่แหละค่ะคือมันก็จะสามารถดูดซึมไปใช้แล้วก็ตัวนี้เนี่ยด้วยการทำงานของมันฉะนั้นแล้วพอเอาไปใช้ได้หมดเนี่ยมันก็จะสามารถไปบล็อกแป้งได้
อืม ค่ะ
ไป burn fat ได้พวกไขมันสะสมอะไรต่างๆนะคะแล้วก็ไปช่วย
เออ
build size ก็คือ build ให้เป็นไซส์ S
อ๋อ
ให้รูปร่างกระชับ firm อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะเนี่ยแหละค่ะก็สารอาหารก็จะมีเป็นพวก
นะคะ
African mango คือเป็นธรรมชาติหมดเลยอันนี้ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ
อ่า เออดี
ก็จะช่วยในการเหมือนแบบบล็อกแป้งกำจัดพวกของเสียในน้ำตาลนะคะฉะนั้นมันก็จะไม่ก่อไปเกิดเป็นไขมันสะสม
ค่ะค่ะ อืม
และยังไม่ทันจะเกิดปุ๊บไอ้พวกต่างๆที่เรามีตามท้องแขนตามอะไร
ที่เคยมีอยู่แล้ว
ไขมันสะสมไง
สะโพกราสเบอร์รี่คีโตนจะไปช่วยในการที่จะไปขจัด พวกนี้แหละค่ะออกไปฉะนั้นแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นกับการทาน Sye S ก่อนเลยก็คือรูปร่างจะกระชับก่อน
เออ
นะคะแล้วก็ที่มันจะกระชับแล้วก็ผิวดีด้วยเนี่ยเพราะมันจะมีคอลลาเจนจากปลาแซลมอนซึ่งถือเป็นคอลลาเจนที่ดีค่ะ
อ๋อ คือไม่ใช่ผอมแบบเหี่ยวๆนะมีคอลลาเจนให้ด้วยไง
ไม่เหี่ยว
อ่า
นี่คิดมาแล้วว่าคือถ้าผอมมาต้องสวยต้องผิวพรรณผ่องใส
เออดีด้วย ค่ะ
อุ้ยหอมอ่ะ
อะไรเงี้ย หอมพี่
ดีไหม
เฮ้ยเจ๊
เดี๋ยวไม่ให้ซื้อเข้าจมูกนะกิน
นี่ ไม่ใช่คือแบบกินแกะกินออกมาเลยแล้วกินหอมหอม
เดี๋ยว อันนี้ตอนทานให้ดูเลยว่ามันยุ่งยากหรือเปล่าตักทานเข้าไปเลยเออ
แค่นี้ ระวังไอนะพี่
เออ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 
<laughs> เนี่ยทานได้เลยพี่ปุ้ยค่ะกรอบอ่ะ
ค่ะขอสิขออันนี้ไม่ให้เลยอะแล้วถ้าหยุดทานแล้วมันจะโยโย่ไหม
ไม่โยโย่ค่ะ
อืม
ขอละลายแป๊บนึง
เออ
อืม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 
ก็นี่ไงนะ
อร่อย
อร่อยอ่ะ
เป็นเจ้าของเองต้องทานให้ดูเลย
<laughs> ไม่โยโย่ค่ะเพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นสารสกัดธรรมชาติหมดเลยนะคะอย่างที่เชียร์ได้บอกไม่มีตัวไหนที่เป็นอะไรแปลกปลอมเลย
อืมอืมอืม
ซึ่งมันก็จะได้ผลที่ดีกับการที่คุณได้ทานแต่ว่าข้อสำคัญเลยคือการที่บางทีคนเลิกทานแล้วน้ำหนักขึ้นเนี่ยต้องดูพฤติกรรมการทานตัวเองนะคะ
อืม ใช่ไอ้ตรงนี้สำคัญ
ถูก
บางคนพอผอมแล้วดีใจแล้วกินตามใจปาก
กินทุเรียนไงหน้า
ประมาทไง
ประมาท
ทุเรียนก็กิน
มาชี้ทำไม
จริง
ทุเรียน
เนี่ยชี้ทำไม
ๆ <laughs> ใช่แล้วพอเราไม่ทานไม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีน้ำหนักขึ้นก็มาโทษผลิตภัณฑ์
อ่า
หาว่าโยโย่บ้างแล้วอย่างเงี้ยเนาะอืม
ซึ่งจริงๆเราต้องปรับที่พฤติกรรมของเราด้วยนะคะอันนี้สำคัญมากการออกกำลังกายการทานอาหารที่ดีมันก็ดีกับสุขภาพด้วย
ใช่ อืม
ร่วมกันไปด้วย
ร่วมกันไปด้วยต้องช่วยกันดูแลว่าอย่างนั้นเถอะ
อ่า
อันนี้ใครกันในรูปเนี่ย
นะคะ ที่คำพรไงคะพี่ตา
โอ
เชียร์ทุกรูปเลยเห้รอ
ค่ะ
ย
จาก65กิโล
เหลือ 54 ค่ะ
เหลือ 54เออ
หนักมากเลยคือแบบว่าโอ้
โอ้เชียร์เคยขึ้นไปถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
เคยขึ้นไปถึงพี่ตาคือเชียร์เป็นคนอ้วนง่ายแล้วก็
เออ
ไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกายและตัวเราเองเนี่ยจะผอมได้ต่อเมื่อออกกำลังกายแต่ว่า
เออ
โชคดีที่เนี่ยแหละค่ะประสบการณ์ตรงเนี้ยที่เราแบบรู้สึกร้องไห้เสียใจกับน้ำหนักที่มันถาโถมเข้ามาเนี่ย
เออเออเออ
อืม
ก็ผลักดันให้เราทำผลิตภัณฑ์ออกมา
ใช่ อ้าว
แล้วเชียร์ใช้เวลานานไหมกว่าเชียร์จะลดลงมาได้ขนาดเนี้ย
เออใช่ 11 โล
ไม่นานเลยคือในช่วงที่ทดลองนะคะสูตรนี้เนี่ยก็คือในกอง
โอ้
อืมอืม
ถ่ายอะค่ะเขาถามเลยว่าเจ๊ไปทำอะไรทำไม
ค่ะ เอาเหรอ
ผอมลง
ไซส์มันลดลงแต่ตอนนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่าเราไม่รู้สึกว่าตัวเราเปลี่ยนนะแต่ไซส์มันบอกค่ะ
อืม อืมอืม เออเออตัวมัน
เออจากเสื้อผ้าเนาะ
ใช่เพราะว่าเสื้อผ้าของละครต้อง
กระชับไป
continue ใช่ไหมคะแล้วทีนี้มันหลวมก็เลยเกิดปัญหาว่าอ้าวเจ๊ไปทำ
ถูกต้อง
อ่า
อะไรมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
อ๋อ อ่ะพี่ถามเชียร์อย่างหนึ่งทานตอนไหน
ค่ะพี่ปุ้ย
ทานยังไงทานตอนไหน
ถ้าแนะนำซองหนึ่งเนี่ยคือมันทานแล้วมันสามารถบล็อกไปได้ทั้งวันเลยเพราะว่า1 ซองมันเท่ากับ
อ๋อ
3,000 มิลลิกรัมอะค่ะเหมือนกินแบบแคปซูลหนึ่งมันจะประมาณ500ก็กินเท่ากับหลายๆแคปซูลเลย
ค่ะ ค่ะ ตื่นมากินเลยหรือกินก่อนอาหารหรือยังไง
ตื่นมากินเลย ตื่นมากินเลยได้เลยค่ะแต่ว่าถ้าสมมุติใครที่ตื่นมาตอนเช้าแล้วอาจจะทานแค่กาแฟทานไม่เยอะก็อาจจะไม่อยากให้สิ้นเปลืองอ่ะก็ไปกินตอนก่อนเที่ยงก็ได้
อ่าอ่า สายๆหน่อย อ๋อ
อืม
แนะนำก็คือกินก่อนอาหารมื้อหนัก
อ่
ค่ะ
นะคะ
า
เราก็ต้องกินก่อนกี่นาทีไหมหรืออะไรยังไง
คือ ไม่เป็นไรค่ะคืออาจ
อืม
แค่กินก่อนอาหาร
จะก่อนแป๊บหนึ่งสักพักหนึ่งเพราะว่าการดูดซึมมันจะแบบเร็วอยู่แล้ว
สะดวกสบายมากไม่ต้องมารอว่ากินไปแล้วครึ่งชั่วโมงค่อยกินอาหารอะไรอย่างนี้
สะดวกมาก ใช่ อ่าฮะ
อุ้ยแต่พี่ชอบรสชาติมากเลยนะทานง่ายอ่ะ
เออเออ ค่ะ
อันนี้คือข้อเด่นเลยนะพี่ตั๊กเป็นข้อ้เด่นของผลิตภัณฑ์ชาเม่เลยค่ะก็อย่างปีที่แล้วเนี่ยจริงๆก็ได้รางวัลแบบ
โอ
Best Product เลยค่ะ
โอ้เหรอ
อืม
ใช่รางวัล Best Product ในประจำปี
อืม
2015 ค่ะเกี่ยวกับของสภาเครือข่าย กี่ยวกับเรื่องพัฒนาส่งเสริมธุรกิจค่ะ
เออ
ตักรู้ไหมเพราะว่าชีวิตไลฟ์สไตล์คนไทยเนี่ยจะให้มากินก่อน
แห่งประเทศไทย
30 นาที 1 ชั่วโมงเข้าไปกินอาหารมันไม่
ใช่
โอ้ก็นั่นน่ะสิขี้
เป็นยาก
บางทีเราหิวด้วย
เกียจ
สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ โทรเลย 094-709-4444 089-071-8889 ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.
size2u.com.